เจ็ด ค่าย อี วี ประกาศขึ้นไลน์ผลิตในประเทศไทย ด้วยมูลค่าลงทุนทั้งหมดราว เจ็ดหมื่น ล้านบาท แต่ปรากฏว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศไทย โดยเฉพาะผู้ผลิตชิ้นส่วนรายเล็กๆ กว่า หกร้อย ราย อาจจะไม่ได้รับอานิสงส์จากการประกาศครั้งนี้ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น และแบบนี้ อี วี จะกลายเป็นอนาคตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยได้จริงหรือไม่ วันนี้ประชาชาติ Recap โดยผมปาล์มธิตินันท์จะมาเล่าให้ฟัง กระแสรถ อี วี ในประเทศไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตอย่างร้อนแรงและรวดเร็วมากเลยนะครับ ข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามียอดจดทะเบียนรถ อี วี สูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ คัน หรือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมจากมาตรการส่งเสริม อี วี สามจุดศูนย์ มาจนถึงมาตรการส่งเสริม อี วี สามจุดห้า ซึ่งก็ไม่เพียงทำให้ตลาด อี วี ในประเทศไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ก็ทำให้ค่าย อี วี จีนเนี่ยหันมาสนใจและก็เริ่มลงทุนตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยตามมาด้วย ทันทีที่ค่าย อี วี ต่างๆ เริ่มจะประกาศความพร้อมในการผลิตรถในประเทศในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ ลูกค้าชาวไทยจะได้สัมผัสรถ อี วี ล็อตแรกที่คลอดจากโรงงานผลิตในไทย ไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี Ora Good Cat Neta วี ทู Wuling Air Volt รวมถึง เอ็ม จี สี่ และในช่วงเดือนเมษายน โรงงาน บี วาย ดี ในประเทศไทยก็จะคลอด บี วาย ดี Dolphin ออกมาทำตลาด นอกจากนี้ก็ยังมี Aion และฉางอันเจ้าของแบรนด์ Deepal ที่ผลิตในไทยน่าจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปลายปีนี้ การที่ค่าย อี วี จีนแห่เข้ามาทำตลาดและก็ลงทุนตั้งฐานผลิตในประเทศไทยเนี่ย มันก็นำมาสู่คำถามมากมายว่า ปรากฏการณ์ดังกล่าวจะทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน หรือว่าติดท็อป สิบ ของโลกยานยนต์ หรือว่าจะทำให้ไทยกลับมาเป็น Detroit of Asia ได้หรือไม่ คราวนี้เรามาดูเม็ดเงินลงทุนของทั้ง เจ็ด โรงงาน อี วี ค่ายจีนกันบ้างครับว่าเขาลงทุนกันไปเท่าไหร่ ข้อมูลของ บี โอ ไอ ระบุว่าทั้ง เจ็ด โรงงานน่าจะใช้เม็ดเงินราวๆ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ประเดิมด้วย Great Wall Motor ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท เพิ่งเดินเครื่องผลิตไปเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีกำลังผลิตต่อปีราวๆ หนึ่งแสน คัน ตัวเลขนี้รวมถึงกำลังการผลิตที่จะใช้เพื่อการส่งออกด้วย ตามมาด้วย เอ็ม จี ก็ใช้เม็ดเงินลงทุนราวหมื่นล้านบาท มีกำลังผลิตต่อปี หนึ่งแสน คัน ขณะที่แบรนด์ Neta ใช้วิธีการจ้างโรงงานบางชัน General Assembly ในเครือ พี เอ็น เอ Group เป็นผู้ประกอบรถให้นะครับ เม็ดเงินลงทุนก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท มีกำลังการผลิตต่อปี สองหมื่น คัน ส่วน บี วาย ดี ใช้เงินลงทุนมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท กำลังผลิตรวมการส่งออกก็อยู่ที่ หนึ่งแส นห้าหมื่น คัน ด้านโรงงาน จี เอ ซี เฟสแรกก็ใช้เม็ดเงินลงทุนประมาณ หกพัน ล้านบาท กำลังการผลิต สองหมื่น คัน ฉางอัน เม็ดเงินลงทุน แปดพันแปดร้อย ล้านบาท กำลังการผลิตเฟสแรก หนึ่งแสน คัน สุดท้ายคือวูหลิง ลงทุน สองร้อย ล้านบาท กำลังการผลิต หกพัน คันต่อปี และคำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ การลงทุนของค่ายรถ อี วี เหล่านี้เนี่ยคนไทยประเทศไทยได้ประโยชน์มากแค่ไหน สมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทยมองว่าการเข้ามาลงทุนของค่าย อี วี จีน ผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยอาจไม่ได้รับประโยชน์อย่างที่ควรจะเป็น เพราะค่าย อี วี จีนที่เข้ามาลงทุนในไทย ได้รับการส่งเสริมการลงทุนแบบแพ็กเกจ ก็คือมีซัพพลายเออร์หรือผู้ผลิตชิ้นส่วนของเขาตามมาด้วยนะครับ ทำให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยไม่ได้รับอานิสงส์ มิหนำซ้ำผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยยังเสียเปรียบในเรื่องของต้นทุน เทคโนโลยี ภาษี โดยเฉพาะเงื่อนไขตามข้อตกลงการค้า เอฟ ที เอ ระหว่างไทยจีนที่ค้ำคอผู้ผลิตอยู่ เพราะว่านอกจากทางค่ายรถ อี วี จีนจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่การนำเข้ารถ อี วี เป็นศูนย์นะครับ การนำเข้าชิ้นส่วนเพื่อนำมาประกอบตัวรถไฟฟ้าก็เป็นศูนย์ด้วย ทำให้ไม่มีความจำเป็นเลยที่ค่ายจีนจะต้องพึ่งพาผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนหรือว่าซัพพลายเออร์ในไทย เพราะว่าเขาเองมีต้นทุนต่ำกว่าเราถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทยมีรวมกันอยู่ หกร้อยหกสิบ รายนะครับ แต่คาดว่ามีไม่ถึง ห้า บริษัทที่จะได้รับอานิสงส์จากการลงทุนตั้งฐานผลิตของค่ายรถยนต์ อี วี จีน ซึ่งกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนที่จะได้รับอานิสงส์ก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรายใหญ่ เช่น บริษัทซัมมิต บริษัทไทยซัมมิต และบริษัท อาปิโกไฮเทค โดยในช่วงเริ่มต้นก็จะมีเพียงแค่แรงงานเท่านั้นที่จะได้รับอานิสงส์จากการเดินสายการผลิตของค่ายรถยนต์ อี วี จีน นอกจากนั้นก็ไม่มีความจำเป็นเลย เพราะว่าจีนสามารถนำเข้ามาประกอบได้ทั้งหมด นั่นก็นำมาสู่คำถามต่อมาว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยพร้อมหรือไม่ที่จะยอมลดราคาชิ้นส่วนลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยขายให้บริษัทญี่ปุ่น เพื่อให้พวกเขาสามารถแข่งขันได้ และทั้งหมดคือประชาชาติ Recap ในสัปดาห์นี้ ฝากติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ประชาชาติ ดอท เน็ต และทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ